จะมาเฮ็ดเก่ง อุ้ย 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 ที่มันหลานเป็นช่างแล้วผู้สูง อุ้ย ที่มันเขาสิเป็นช่างซ่อมรถ ว้าย คุณเอารถจักรยานแม่มาสูบให้แน่ มันบ่มีลม มันถีบก็บ่ขึ้นมาแต่พุ้น ปวดขา
เอากุญแจหมุนดิลูก กุญแจนี่ไปหมุน เร็ว หมุนล้อมัน เออ เทส ทดสอบ
โอ้โห
นายช่างจักรยาน
โอ้
ใส่ข้าวเดียวกับปิดแก๊ส อันนี้มันจะใส่ ใส่ไป
เฮ็ดเป็นแท้โตนี่เนาะ
ใส่ไปพอเลย เอาตัวนี้ลงใส่แล้วก็ปิด
ช่าง เอากุญแจไปหมุนลูก กุญแจเยอะแยะ
โอ้ เก่ง
กุญแจปากใต้
มากๆ เลยนี่เด็กคนนี้นี่ เอาซ่อมช่าง นายช่างใหญ่
แห้งนั่นแน่แบบพัดหมูเลย
นั่งลง เอาออกให้หน่อยกุญแจนั่น ตัวใหญ่นั่น หมุน หมุนหน่อย
อยู่ในถุงในตู้
เออ หมุน หมุน หมุนล้อใหม่ โอ้ย จะสิหมุนยัง ตัวหมุนยังเป็นช่าง รถคันเดียวซ่อมอยู่ซุมื้อเลยโลด
แต่มันหลานซ่อมรถเป็นเด้ แม่ยายก็ม่วนเด้ หลานเป็นช่าง โอ้ย หลานสิซ่อมรถให้แม่ยายขี่
หมุน
ไปเอาจักรยานมาสูบให้แม่แน่
ปุ๊ ทดสอบ เทส ว่ามันหมุนดีบ่ อีซ้าย อีซ้ายก็ใส่
พอแล้ว พอแล้ว